ถ้าเกิดติดผมแจก True Wallet 50 บาท ตามที่ผมได้สัญญา ใครที่สนใจ ID เกมต่างๆนะครับ ผมแนะนำนะครับ นี่เลยครับแอดมินฟินนะครับ ช่วงนี้ยังไงก็ระวัง Facebook ปลอมด้วยนะครับ เดี๋ยวยังไงผมทิ้งลิงก์ไว้ที่ด้านล่างนะครับ เดี๋ยวกูจะตบมือทำไมอ่ะ ก็แค่ตีบวกเตโอ และซึ่งมันก็ติดอยู่แล้วนะครับ โอ้โห เตโอใส่ชุดบาซ่า แม่งโคตรมีสง่าราศีเลยว่ะ ลาคูเตนนะครับ เบอร์1นะครับ เบอร์1เดี๋ยวมาดูนะ เบอร์1จะเป็นบวก1หรือจะเป็นบวก8นะครับ ทุกคน กดเมาส์ค้างครับ กดเมาส์ค้าง ถ้าเกิดแตกโดนด่าแน่นอนกูโม้ไปขนาดนี้แล้ว แล้วปล่อยครับ
นะโม
ลันลาแล้ว เรียบร้อยดีนะครับทุกคนเอ็มบาบรู 19A ซึ่งต้องบอกก่อนว่า FP 11 กับพลังเท่านี้จริงๆ เอ็มบาบู 19A คนไม่ค่อยเล่น เพราะ FP มันเยอะ แล้วพลังมันแบบ เข้าใจไหมพลังมันไม่ค่อยได้ครับ แต่ถ้าเกิดมันเป็นบวก8อ่ะ ก็จับมายืนได้นะ คือถ้าเกิดผมตีติดอ่ะ น้องคนนี้เขาบอกเดี๋ยวเขา donate ให้ผม10 บาท อ่ะ 10 บาทก็ได้วะ แต่ถ้าเกิดตีแตกแม่งจะด่ากูนะเนี่ย ดาวสูงมาอย่างนี้ก็ตีติดดิ รออะไรอ่ะ พวกเองว่าไงวะ 450,000 ล้านนี่โชว์แหวนด้วยนะ โชว์แหวนด้วยเป็นไง เท่ปะเองว่าแหวนพี่เท่ปะ นิ้วกลางเนี่ยนะ ด้วยนิ้วกลางเนี่ยแหละ มันจะทำให้พี่ตีเตโอ 19A มูลค่า 450,000 ล้านติดนะครับ พี่บอกก่อนนะ ว่ามันต้องติด อันนี้ไม่มีการแตกด้วยนะครับ มีแต่การติด เอ้ย บ้าบอต้องติด คือถ้าเกิดตัวนี้ติดอะแทบจะเป็นตัวที่มูลค่าสูงสุดที่ผมตีติดเลยนะ ใส่แหวนแล้วตีบวกครับ ไม่มีโม้ครับ แหวนวงนี้นะ ผมบอกเลยนะ ผมแยกมาจาก The Lord of the Ring อะ Hobbit กำลังตามหาอยู่นะ นั่งเล่นโทรศัพท์สบายใจครับ เพราะว่ารอติด ไอ้เหี้ย <laughs> มันไม่ติดเลยอะครับทุกคน ไอ้เหี้ยกอลัมคือกอลัมมึงเอาแหวนมึงคืนไปเลยเวน เด็กกระเบื้อง มาทุกคนผมขอแบบไม่ลีลาเลยแล้วกันนะครับทุกคนเข้าไปปุ๊บคือกดเลยนะครับสูตรเนี้ยเขาบอกว่าได้ผลดีนะครับผมก็ไม่รู้ว่ามันได้ผลดีจริงๆอ่ะการมีทรงมีสูตรแหละมันไม่เกี่ยวหรอกครับอย่างที่ทุกคนบอกนะมันมโนอ่ะมโนกันเป็นเองอ่ะครับทุกคนผมขอใช้ใบเดียว2ใบแล้วกันเนาะเข้าไปแล้วซัดเลย ปึ๊บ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 ซัด แล้วก็นั่งยิ้ม โอเคครับทุกคน มา แก้มือกับมันหน่อยครับสงสัยสูตรอาจารย์บวยต้องมาแล้วครับ เฮียมึงจะไม่ติดจริงๆหรอวะบวก8เตโอตัวบั๊กเนี่ย 19A เนี่ย ชนแม่งสัก100ทีแม่งจะติดไหมดูดิ ชนสัก100ทีเฮ้ยผมใช้สูตรหลอก GM ดีกว่าสูตรหลอกควายสบายดีจังครับนี่ผมเข้าไปนะทำเหมือนจะตีใช่ไหมแล้วก็ไม่ตีนะครับเข้าไปปุ๊บทำเหมือนจะตีเราไม่ตีครับ เข้าไปปุ๊บทำเหมือนจะตีแล้วก็ตีครับหลอดเดียวบ้าบอเข้าไปปุ๊บทำเหมือนจะตีนะครับ แล้วก็ค้างไว้ค้างไว้ให้มันเก่งว่าเหมือนจะตี GM มันกำลังเซตระบบแล้วให้เฮี้ยนี่แตกให้บอลตีแตกให้บอลตีแตกปึ๊บปั๊บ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 ผมกดยกเลิกแล้วผมสลับทีม นะครับสลับทีมมาปุ๊บ เข้ามา เรียบร้อยหาเตโอไม่เจอ เอ็ดกระเบื้อง หนักแล้วนะครับ งานหนักแล้วอยู่นี่นะครับ ปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บ ชึบ เข้าไปปึ๊บ นะครับกดออกทีนึงหลอกควายสบายดีจังหลอกอีกครั้งก็ยังเป็น ควาย ไม่ติดเลยครับเตโอพระเจ้า มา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 เมนดีมาเมนดีเมนดีเมนดี นะครับเมนดี คือขอบวก8ติดสักหน่อยเถอะนะครับทุกคน ตีแตกมาเยอะแล้วคือแต่เอาจริงๆอ่ะการตีขึ้นบวก8ผมต้องบอกอธิบายทุกคนที่แบบด่าผมหรือเข้าใจผมผิดก่อนนะว่าการตีบวก8อ่ะโอกาสการแตกอ่ะมันเยอะกว่าการติดอยู่แล้วนะครับอยากให้มองว่าการตีแตกอ่ะเป็นเรื่องปกติการตีติดอ่ะเป็นเรื่องสนุกแล้วกันนะครับน้องชายเนาะเพราะว่าอัตราการติดอ่ะมันแค่4หรือ 7% นี่แหละผมจำไม่ได้นะครับเนาะอย่าเข้าใจผิดว่าอัตราการติดอ่ะมันคือ 93% หรือว่า 90% นะอัตราการติดมันแค่ 7% เองมั้งเท่าที่จำได้นะครับไปแล้วครับอ้าวเฮียกดผิดครับเมาส์มันอยู่ตรงนี้ ไปครับโอ้โดเนทมาด้วยติดแน่
เอเลี่ยนเกียรสู้ไอหนองบอลได้ไหม FO3
นี่ไงสู้ได้ไหมล่ะกูตีติดอ่ะสู้ได้ไหมล่ะสู้ผมไม่ได้หรอกไม่มีใครสู้ผมได้หรอกครับตอนนี้ตีติดด้วย ทำไมอ่ะ จบป่ะ จบไหมครับขอบคุณครับ มาครับทุกคนตอนนี้ผมได้กำลังใจจากน้องๆเยอะมากนะครับ ขอบคุณมากที่น้องๆให้กำลังใจพี่นะครับว่าสักวันหนึ่งมันก็ต้องตีติดนะครับ มาครับทุกคน ขอบคุณสำหรับกำลังใจครับตอนนี้พี่มีกำลังใจเยอะมากในการจะเอาเงินมาฉีกทิ้งกับเกม FIFA Online 4นะครับ ขอบคุณจริงๆครับสำหรับกำลังใจครับ งั้นไปเลยครับ กดแบบเมาส์หายโอกาซากิเป็นอะไรคิมแต่วยหัวขาดไป ไอสัตว์เอ้ยโอเคครับทุกคน ตอนนี้ผมก็ได้สูตรบวก9มาแล้วนะครับก็คือ การที่เข้าไปเนี่ยผมเข้าไปชน3ครั้งใช่ไหมครับแล้วผมก็เปลี่ยนทีมเป็นคลับแล้วผมเข้ามาปุ๊บผมก็ตีเลย ถ้าเกิดติดผมแจกทัวร์เลท50 บาท ตามที่ผมได้สัญญาอ่ะอันนี้1ครั้งแล้วนะ อันนี้2ครั้ง นะครับ ผมเชื่อมันผมเชื่อมัน3ครั้งครับ มาแล้วผมก็สลับพอผมสลับปุ๊บครั้งเนี้ยผมเข้าไปคือผมซัดได้เลยนะครับตามสูตรที่น้องเขาได้ให้พี่มานะครับ ปึ๊บ เข้าไปปึ๊บ ขอบคุณสำหรับสูตรครับน้อง บวก9เมเยอร์ เหลือบวก2ครับทุกคนก็ GG นะครับ <laughs> เฮ็ดกระเบื้องไม่ได้แจกแล้วทูกูโอเคทุกคนครับบวก8ดาวิดหลุยครับถ้าเกิดตีติดมีคนรอซื้อนอกอยู่นะผมบอกก่อนนะครับตัวนี้ดีดีเย่ผมขอใช้สูตรหลอกควายสบายดีจังนะครับหลอกอีกครั้งก็ยังเป็นควายนะครับนี่ครับ เข้าแล้วออกนะครับ เข้า แล้วออกเข้าแล้วออกเข้าแล้วออกเข้าแล้วออก นะครับ สูตรหลอกควายสบายดีจังครับ ทุกคน ปึ๊บ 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 ปึ๊บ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 สูตรหลอกควายสบายดีจังครับหลอกอีกครั้งก็ยังเป็นควายครับกูกดเลยแล้วกัน จังหวะมันได้ หลอกควายสบายดีจัง สั่งลาครับด้วยโซคราเตสบวก8นะครับผมโซคราเตสโซคราเตสบวก8จัดมาถ้าเกิดติดนะ แจกดีไหมวะไม่ได้ถามเจ้าของไอดีเลยกูจะไปแจกเขาเฉยสูตรอาจารย์บวยหัวคอนต้องมานะครับ อาจารย์บวยหัวคอน โอ้โห โอ้เย็ดกระเบื้อง <laughs> จบ โอเคครับทุกคน วันนี้นะครับ หนักๆครับเรามีวาราน LH ที่จะขึ้นบวก8กัน4ตัวนะครับ1ตัว2ตัว3ตัว4ตัวก็คือผมจะใส่กันแตกไปเรื่อยๆนะครับเพราะมันจะกู้ถ้าเกิดมันแตกมันจะกู้ได้บวก7แล้วตัวสุดท้ายมันจะไม่มีการแตกแต่ว่าถ้าเกิดมันติดบวก8อ่ะผมบอกเลยมันคือจบเลยนะเราจะไม่ตีต่อนะครับติดคีย์บวก9ไว้เหี้ยไม่มีสูตรอะไรทั้งนั้นอ่ะตอนนี้ตีสดอย่างเดียว ถ้าเกิดติดคีย์บวก9คือตอนนี้นะที่แบบที่เลือกไม่ซื้ออ่ะจริงๆมันมีคนขายนะบวก8แต่ว่านอกมันประมาณหมื่นนิดๆอ่ะทุกคนที่เลือกไม่ซื้อเพราะรู้สึกมันแพงไปรู้สึกว่าตีเองเดี๋ยวก็ติดนะครับตัวแรกเซิร์ฟประเดิม โอ้เหี้ยเอ้ย เย็ดกับเบื้อง โอเค ยังกู้ได้ครับยังกู้ได้ยังกู้ได้ โอเคครับทุกคนก็เหลือ3ตัวนะเรามาวัดกันต่อเลยแล้วกันนะไม่ต้องลีลาอะไรมากกันแตกอีกตัวหนึ่งนะครับ1 2 3 4 5นะครับเอาโกเข้ามาบ้างดีกว่าสักตัวหนึ่งมึงจะแตกหมดเลยจริงเหรอวะ ไม่จริงนะ ผมขอใช้สูตรอาจารย์บวยเลยแล้วกัน สูตรอาจารย์บวย พังทั้งทีมเพื่อวารานคนเดียวขอด้วยวะ
นะโม
เค มาดิสูตรอาจารย์บวยรู้จักเปล่า สัตว์ตัวละหมื่นเหรอ ตัวละหมื่นคุยอะไรกูไม่ยอมซื้อหรอกตั้งราคากันซะแพงเลย มีคนบอกตอนพี่ดีใจฟันอย่างเหลือง
บวก9ให้เด็กมันดูครับน้องบอล
บวก9ให้เด็กมันดูไม่เป็นไรไม่บวก9ครับแต่ว่าขอบวก7ได้ไหมเหลือบวก7อีก2ตัว เฮ้ยเหลือบวก7ตัวเดียวแล้วอ่ะเพราะมันตีติดมาแล้ว นะครับเดี๋ยวผมตีบวก7ตัวนี้ให้ดูโอเคแต่คือจบนะโอเคเอาอย่างนี้แล้วกัน นะครับถือว่าเป็นตัวแถมนะครับ ถือว่าเป็นตัวแถมถ้าเกิดติดอีกกูร้องเลยนะ ตีบวก9เอาบวก7กันบ้านมึงเดี๋ยวกูว่าตีศอกให้ แบบนี้แบบนี้เก็บบวก8ไว้ นะครับสูตรอาจารย์บวยโดหนึ่งอาจารย์บวย นะครับอาจารย์บวยอะไรอ่ะหัวใครวะล้อเล่นครับจบนะไม่ต้องอิจฉาพี่มือพี่มันทองพี่บอกแล้วตัวเล็กๆอ่ะพี่ตีไม่ค่อยติดหรอกแต่ตัวแพงอ่ะพี่จะตีติด นะครับ ใช่ครับเบียร์ ไปครับ โอเค จบ นะครับทุกคนแต่ก็ยังโอเคนะ ได้มา1ตัวครับโอเคอยู่ทุกคนโอเคอยู่ อย่าอิจฉา